สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูเรื่องทิศทางของลมกันนะครับ คือเราจะมีเสาต้นเนี้ยทำจากอะไรก็ได้จริงๆนะ แล้วก็มีพู่ห้อยมาเบาๆ ขณะนี้เราก็จะเห็นลมที่พัดเข้ามาหาตัวเรา ถ้าเรายืนหลังครับ อันนี้นะ ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยเราก็ต้องขว้างบูมเมอแรงไปทางทางนี้ นะประมาณถ้าเป็นนาฬิกาก็ประมาณบ่ายสอง หรือถ้าลมแรงมากๆเนี่ยก็ต้องเผื่อเป็นประมาณสักสองครึ่งสามโมงนะถึงจะได้ทิศทางที่ควรจะขว้างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผิดทิศแล้วทีนี้บูมเมอแรงก็จะไปไหนก็ไม่รู้แล้วล่ะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไอการที่มีตัวเสาเนี่ยเอาไว้สำหรับเช็คลมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ outdoor นะ ขอบคุณครับพอดี เยี่ยม ได้ เลยสิครับอันเนี้ย โอ้โห อยู่บนหัว เฮ้ย มือไม่ว่าง พอดีนะครับ เยี่ยม สวยงาม